ทุกคนนี่ก็จะเป็น ช็อกโกแลต ดูไบนะคะ Dubai style ก็จะเป็น คายิบคายิบนี่ลินไม่เคยทานนะคะ แล้วก็จะเป็นพิสตาชิโอค่ะทุกคน ช่วงนี้นะ พวกช็อกโกแลตที่มีพิสตาชิโอนะ คือแบบ มันกำลังแบบว่ามันมาใหม่เนาะก็เลยเป็นที่มาใหม่ แล้วก็เลยแบบว่ามีแต่คนอยากลองนะคะ ทุกคนลินยังไม่เคยลองนะคะ หาไม่ได้ <laughs> เออนะคะ ก็เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองชิมไปพร้อมกันค่ะทุกคนว่าเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ เดี๋ยว เปิดหน้าตา หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นนี่ค่ะ มีสองแพ็คค่ะทุกคน นี่ในกล่องของเขาเนาะ อยากจะบอกว่ากลิ่นหอม กลิ่นของพิสตาชิโอ เริ่มออกมาแล้วค่ะทุกคน ทาดา กลิ่นหอมเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมพร้อมกันว่าเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ อันนี้ กลิ่นหอมช็อกโกแลตแล้วก็ กลิ่นพิสตาชิโอแบบ ก็จะกลิ่นนำนะคะทุกคน เดี๋ยว มันมีแพ็คหนึ่งเดี๋ยวแพ็คหนึ่งเดี๋ยวให้ พี่สาวโรเบิร์ตแล้วก็ คุณแม่ ลองชิมด้วย นะคะ เพราะว่า พวกเราแบบเป็นคนที่ชอบแบบว่าลองทานอะไรใหม่ๆประมาณเนี้ยเออนะคะ นี่ ให้ดูหน้าตาก่อน เดี๋ยวกัดพร้อมกันนะคะว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนนะคะทุกคน มันก็จะเป็นช็อกโกแลตด้านนอก แล้วข้างในมันจะเป็นพิสตาชิโอ มันเป็น แล้วมันเหมือนมีเป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะทุกคน ลิน search ดูแล้วว่าคายิบมันคือแบบ คืออะไร <laughs> มันก็ออกแนวเทอร์กีนะคะทุกคน บ้านเราก็จะเรียกว่าตุรกีเนาะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดเราเรียกให้ถูกต้อง เราก็ต้องเรียกว่าเทอร์กีค่ะทุกคน เออ นะคะ คนที่นี่ถึงจะรู้จักเนาะ เออ ถ้าเกิดแบบว่าเราเรียกว่าตุรกี เขาก็จะไม่มีใครรู้จักเนาะ ก็จะรู้จักเฉพาะคนไทยบ้านเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเราพูดให้ถูกต้อง แล้วก็ให้คนอื่นเวลาไปเที่ยวเรา คนอื่นเขาได้เข้าใจเรา เราก็เรียกว่าเทอร์กีค่ะทุกคน เออ อ่ะ รสชาติมันไม่ได้ พิสตาชิโอมันไม่ได้แบบเข้มข้นขนาดนั้น มันจะแบบละมุนละมุน แล้วมันจะมีความหวาน ความหวาน อันนี้น่าจะเป็นคายิบไหมคะ <laughs> เออ นั่นแหละ ก็เลยมันเป็นเหมือนเกล็ดน้ำตาลค่ะทุกคน เหมือนเกล็ดน้ำตาล เหมือนเกล็ดน้ำตาล เหมือนเกล็ดน้ำตาลเชื่อม เออ กรอบๆ ประมาณนั้นน่ะ เออ นะคะ อธิบายไม่ถูก แต่มันเป็นแบบนี้เลย มันก็จะกลมกล่อม มันจะออกแนวมันๆ ค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบถั่ว ชอบอะไรแบบนี้ก็อาจจะชอบ สำหรับลินเราก็ทานได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ crazy ขนาดนั้นนะคะ มันจะออกมันๆ มันๆ หวานๆ มันนำแล้วก็หวานที่เป็นเกล็ดเกล็ดนะคะ เกล็ดน่าจะเป็นคายิบไหมคะ เออ นะคะ <laughs> ลินไป search ดูแล้วมันเหมือนคล้ายแป้ง คล้ายแป้งประมาณนั้นนะ นะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตด้านนอก ถ้าเกิดใครไม่ชอบพวกถั่ว พวกพิสตาชิโอ ก็อาจจะไม่ได้แบบว้าวมาก สำหรับลิน ลินไม่ค่อยชอบแนวนี้ประมาณเนี้ย ลินก็เลยไม่ได้แบบ ก็ทานได้แต่ก็ไม่ได้ว้าวมากสำหรับลินนะ คนเราก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ พอ ชิ้นเดียวพอค่ะทุกคน ก็ปิดกล่อง เดี๋ยวให้สามีมาลองชิม แล้วก็แบ่งไปให้ย่าน้องวิลเลียมลองชิมด้วย พี่สาวลองชิมด้วย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตากผ้าก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย